หน้าของกระดาษ ใช้ทดลองเพื่อคุณจอมขวัญให้พิจารณา
เราเอาไว้ทำอะไรคือเราจะ รณรงค์ให้นักศึกษาเข้า ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุ เราจะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกๆคนนะคะ ก็ปีนี้ก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปมาไปทำงานกันแต่ละที่ ก็ขอยินดีด้วยอีกครั้งค่ะ แล้วก็ขอให้บัณฑิตทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ทุกๆด้านในชีวิตค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ต่อไปค่ะ
ครับผมก็ยินดีกับบัณฑิต RX 53 ทุกคนนะครับในปีนี้ที่จบการศึกษาแล้วก็เข้ารับสู่การรับปริญญาในปีนี้นะครับผมก็อย่างที่อาจารย์เดียบอกเนาะก็ขอให้บัณฑิตทุกคนที่มารวมถึงที่อาจจะติดธุระอยู่ก็แล้วแต่นะครับมีความสุขแล้วก็มีความการเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานดีๆมีครอบครัวที่ดีในอนาคตด้วยนะครับผม ครับ
ค่ะ อาจารย์ก็ยินดีกับบัณฑิตทุกคนนะคะ ขอยินดีกับทั้งคนที่มาแล้วก็คนที่ไม่มานะคะ ก็ยินดีต้อนรับกลับสู่บ้านหลังที่2นะคะ คณะก็เหมือนกับบ้านหลังที่2นะคะ ถ้าเกิดน้องๆมีปัญหาหรือว่าต้องการคำปรึกษาหลังจากจบไปแล้วเนี่ย ยังไงก็ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะสำหรับคณะเภสัชศาสตร์ของเราก็ยังเป็นบ้านที่อบอุ่นให้พวกเราเสมอค่ะ ยินดีอีกครั้งค่ะ
ยินดีด้วยครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ก็ขออวยพรให้นักศึกษาบัณฑิตรุ่นนี้นะครับ จากที่เราเป็นนักศึกษามาก็เดี๋ยวเราจะได้ไปเป็นผู้ใหญ่ละ แล้วก็ อยู่ในสังคมชีวิตจริง เพราะฉะนั้น ให้ใช้ความรู้ที่เราได้ร่ำเรียนมานะครับ ทั้งประสบการณ์ต่างๆที่อยู่ใน รั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ ก็เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการสร้างสรรค์สังคมของไทยให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นขอให้นักศึกษาบัณฑิตทุกคนเนี่ยนะครับ มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ทุกๆคนต่อไปเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษารุ่น 53 นะคะ อาจารย์เก๋ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกคนด้วยนะคะ ที่เนื่องในโอกาสที่มารับปริญญาในปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ เจริญในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเอง ชอบนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์หวานนะคะ อาจารย์วรรณกมลนะคะ อาจารย์ก็แสดงความยินดีกับพวกเราทุกคนด้วยเนาะที่พยายามมาจนได้รับปริญญาเรียบร้อยละนะคะ ก็หวังว่าในอนาคตเราจะเป็นเภสัชกรนะคะ ที่จะพัฒนา วิชาชีพของเราไปด้วยกันนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคน แล้วก็สมตามที่ปรารถนานะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ <coughs> ตาอาจารย์ <laughs> วันนี้เขาบอกให้สวยเป็นพิเศษนะคะ อาจารย์ก็เอาเสื้อลายดอกมานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่กลับมารับปริญญา หรือว่าบัณฑิตที่ ได้รับปริญญาปีนี้นะคะ โดยเฉพาะ อวยพรให้ FVC ของอาจารย์ก่อนกันละกันนะคะ FVC ของอาจารย์นี้ก็จะเป็น FVC รุ่นสุดท้ายที่อาจารย์ดูแลจนครบ 6 ปีนะคะ อาจารย์ก็คงจะจำคุณไปได้ตลอดเนาะ แล้วก็ขอให้นอกจาก FVC แล้วก็มีบัณฑิตทุกท่านนะคะ ก็คงได้ทำงานมาแล้ว 1 ปีเนาะ ก็ผ่านอุปสรรคอะไรมามากมายนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความอดทนแล้วก็พยายามต่อไปนะคะ แล้วอาจารย์ก็ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านในการรับปริญญาครั้งนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายโชคดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ บัณฑิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่รุ่นที่ 53 นะคะ ค่ะ เป็น FSC อาจารย์ด้วยนะรุ่นนี้ค่ะ นักศึกษาเภสัชรหัส 59 เนาะ ก็วันโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษที่คุณจะได้มารับ ปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ ยินดีด้วยอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ขอให้บัณฑิตทุกคนได้นำองค์ความรู้ที่เราได้ประสิทธิ์ประสาทได้เรียนกันมาในคณะเภสัชศาสตร์ ไปเป็นเภสัชกรที่ดีของสังคมต่อไปนะคะค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์กนิกาค่ะ
สวัสดีครับ บัณฑิตเภสัชศาสตร์มหาลัยเชียงใหม่ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆบัณฑิตที่เข้ามารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้นะครับ ดีใจครับเพราะว่าอาจารย์ ได้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนักศึกษารุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายจริงๆ เพราะอาจารย์เกษียณเมื่อปีที่แล้วก็จังหวะพอดีว่าดีใจที่น้องๆได้กลับมาเยือนที่คณะนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากให้กับน้องๆก็คือ อยากให้มีความกตัญญูกตเวทีนะครับ กับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่บิดามารดาครูอาจารย์นะครับ กับผู้ที่มีประโยชน์หรือมีพระคุณกับนักศึกษา อย่างที่สองก็คืออยากให้นักศึกษาได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง มองอนาคตให้แจ่มใสโดย โลกนี้เป็นโลกที่รวดเร็วมากนะครับ ขอให้พวกเราพัฒนาตัวเองให้ตลอดเวลา ขออำนวยพรให้ทุกคนนะครับ มีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตการงานนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบัณฑิตทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เป็นวันดีๆของทุกคน ก็อยากจะชวนพวกเราคิดถึงนะ เมื่อปี 2559 ที่พวกเราได้เป็นนักศึกษาปีหนึ่ง พวกเราทุกคนได้ผ่านกิจกรรมมาร่วมกันนะครับพวกเรามีการรับน้องรถไฟมีการขึ้นดอยมีการเชียร์มี sport day ร่วมกันนะครับเป็นความสุขของนักศึกษาที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อครั้งเราเป็นปีหนึ่ง ก็ผ่านไปปี 2 ปี 3 เราเริ่มปี 4 นะครับถ้าจำผิดก็ 2562 พวกเราก็เริ่มประสบ เหตุการณ์อุปสรรคเรื่องของโควิดนะครับทำให้การเรียนการสอนเนี่ยมีปัญหา นะครับแต่พวกเราทุกคนก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะพวกเรามีความมานะ อดทนมีความพยายามมีการปรับตัวที่ดีที่ทำให้พวกเราเนี่ยจบมาเป็นเภสัชกรที่ดีในทุกวันนี้นะครับก็ อยากจะบอกว่า บัณฑิตเภสัชศาสตร์ของเรานะครับเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราทุกคนเนี่ยขอให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองนะครับอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตนเองว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านทุกๆอุปสรรคไปได้นะครับอยากให้พวกเราทุกคน ตั้งมั่นในเป้าหมายที่ทุกคนตั้งไว้โฟกัสให้แน่วแน่ว่าพวกเราอยากจะทำอะไรก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็สุดท้ายก็อยากให้ทุกคนเนี่ยยึดมั่นในความดี ครับความดีก็จะเป็นสิ่งปกป้องคุ้มครองทุกๆคนนะครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในทางข้างหน้าพวกเราก็จะประสบแต่ความดีที่อยู่ข้างหน้าในทางที่พวกเราเดินทุกคนนะครับก็สุดท้ายนะครับก็คงจะบอกว่าคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่นี้ที่แห่งนี้นะครับก็ยังจะเป็นเสมือนบ้านที่คอยพักพิงที่คอยเป็นกำลังใจ ที่คอยเป็นที่ชาร์จไฟให้กับทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าพวกเรามีอะไร ที่มีปัญหามีข้อข้องใจ ที่แห่งนี้ยินดีต้อนรับเสมอแล้วก็รอชื่นชมในความสำเร็จของทุกคนนะครับ สวัสดีครับ